ครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการเลือกพานท้ายนะครับว่า จะเลือกพานท้ายแบบไหนในในการเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาถามกันบ่อยๆนะครับว่า จะใช้มือสอดดีหรือจะใช้กำคอดี วันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากช่างอุทัยนะครับ เข้ามาถ่ายทำอ่ามาดูปืน มาดูการเลือกพานท้ายนะครับ ว่า มีกี่แบบนะครับ มีรูปทรงยังไงบ้าง และแต่ละรูปทรงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันเลยครับ ไปครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกพานท้ายกันเลยนะครับอ่าสิ่งที่ควร จะพิจารณาในการเลือกพานท้ายครับ นอกจากเราจะดูว่ามันเป็นพานท้ายแบบมือสอดนะครับเป็นเป็นกำคอ หรือเป็นแบบ sniper อะไรที่เรียกกัน หลากหลายนะครับ ก็จะมี เดี๋ยวของช่างอุทัยก็จะมีค่อนข้างจะครบนะครับ ก็จะ มาแนะนำนะครับ สิ่งที่เราควรจะพิจารณาในการเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกมือสอดหรือเลือกกำคอนะครับ เราต้องดูว่ามันพอดีกับร่างกายยังไง เหมือนเราไปซื้อเสื้อผ้านะครับ เราต้องซื้อเสื้อผ้าที่มันพอดีกับไซส์เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซื้อให้เอวพอดี ซื้อให้ขาพอดีนะครับ อย่างยกตัวอย่างซื้อกางเกงครับ หรือซื้อเสื้อเราก็ต้องซื้อเสื้อให้มันเบอร์ใกล้เคียงกับเรา แล้วเกิดถ้าเรามีโอกาสได้ได้ลองเสื้อผ้านะครับ เราก็จะได้เสื้อผ้าที่ใส่พอดี ปืนยิงปลาก็เหมือนกันครับ นอกจากเราจะดูเรื่องรูปทรงที่เราชอบใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำคอหรือมือสอด เราต้องพิจารณาเรื่องความพอดีกับร่างกายของเรานะครับ ว่า ด้ามมันยาวไหมมันเป็นแบบว่าหลังอ่อนหรือหลังแข็งนะครับ หลังอ่อนหรือหลังแข็งเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า ด้ามปืนให้มันพอดีกับร่างกายของเรา ถ้าเรามีโอกาสได้มาเลือกซื้อที่ร้านนะครับ ยกตัวอย่างเข้ามาที่ร้านช่างอุทัยครับ ก็มาจับดูนะครับ มาจับดู เนี่ยเราถ้าเรามาเลือกซื้อเองเราจะได้จับดูนะครับว่า มันพอดีกับร่างกายไหม นอกจากมีกำคอหลากหลายก็คือ มันจะมีแบบท้ายสั้นนะครับเขาเรียกมินินะครับ เนี่ยมินิ มันพอดีกับร่างกายเราหรือเปล่านะครับ รูปทรงร่างกายของเราคนเราไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย อย่างมินิเนี่ย ถ้าผมจะซื้อมันไม่พอดีนะครับ มันสั้นไป อันนี้ก็คืออันนี้ไม่พอดีกับร่างกาย ถ้าเราซื้อไปเราก็ยิงไม่แม่นนะครับ เพราะว่ามันไม่พอดีนะครับ นี่ครับ จะดู มันเล็กนิดเดียว บางทีเราก็ยิงไม่ถนัดนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเลือกซื้อเราก็เราก็มาจับดูนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสมาเลือกซื้อที่ร้าน เราก็ต้องรู้ว่าเราหุ่นเราเป็นแบบไหนนะครับ ช่วงคอเราช่วงไหล่เราช่วงแขนเราเป็นยังไงครับ ก็ หาปืนให้มันพอดีกับร่างกายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งครับมินินะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างหลังแข็งนะครับ หลังอ่อนหลังแข็งก็คือ ความ slope นะครับ ถ้าหลังอ่อนเนี่ย slope ระหว่างพานท้ายกับสันรางเนี่ย มันจะลงเยอะนะครับ มันจะเอียงลงเยอะ แล้วถ้าส่วนหลังแข็งก็คือ slope มันจะน้อยนะครับมันก็จะมีสองอย่างคือว่า slope น้อยกับ slope มากนะครับ แล้วมันดียังไงหลังอ่อนยังไงหลังแข็งยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันนะครับ อันนี้เป็นมินินะครับอันนี้เป็นมินิ ก็ถ้าคนที่รูปร่างกระทัดรัด หรือยิงในที่แคบก็ก็ใช้ได้นะครับแต่ยังผมใช้ไม่ได้ครับมันเล็กไปครับนะครับ ไม่พอดีนะครับ นี่ครับเรื่องมือสอดหรือว่ากำคอเนี่ย ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับกับการใช้งานใช้ไปแล้วก็แม่นเหมือนกัน อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ไปมันแม่นทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นมือสอดหรือกำคอ มือสอดก็คือ เอามือเข้าไปสอดอย่างนี้ครับ ออกแบบมาเพื่อให้ถือปืนได้นานนะครับประโยชน์ของมือสอดเนี่ย ถือปืนได้นานข้อเราจะเป็นธรรมชาตินะครับนะครับ ยิงแม่นเหมือนกันครับมือสอดก็ยิงแม่นกำคอก็ยิงแม่นมันอยู่ที่คนยิงครับ อันนี้ก็ค่อนข้างกับอ่า ค่อนข้างจะแข็งนะครับหลังแข็ง หลังแข็งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คอสั้นนะครับเป็นคนที่ช่วงคอสั้น ยกมาเนี่ย มันก็จะเห็นละเห็นแนวรางนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมใช้ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนคอยาวนะครับคอยาว ผมต้องใช้หลังอ่อน พอยกเข้ามาเนี่ย ถ้าผมใช้หลังแข็งมันจะมองไปข้ามไปเยอะนะครับข้ามไปเยอะ มองไม่เห็นราง เราต้องก้ม นะครับถ้าเรารีบยิงเราก้มเนี่ย
ประมาณสี่ห้าสิบห้า
ไม่ถนัด ไม่ทันปลานะครับแต่ถ้าเราผมอย่างผมเองเนี่ยผมใช้หลังอ่อน
ถ้าไม่ยาว
ผมยกมาแล้วผมเห็นปลาเลย
ใหญ่จัดสี่ร้อย
นะครับเพราะมัน slope เยอะ
นะ
นะครับ slope เยอะ
มาตรฐานคือห้าสิบนะมาตรฐานคือถ้าไม่เกินสี่ห้าสิบห้า มาตรฐาน แต่ถ้าอย่างมันอยู่ที่ชักด้วยถ้าชักเจ็ดสิบ
นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกำคอท้ายยาวนะครับไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่มินิตัวนี้ท้ายยาว
ถ้าชักเจ็ดสิบ ห้าสิบมันจะข้าม
หลังอ่อนนะครับเนี่ยครับตาผมก็จะ
ข้ามได้ ถ้าเป็นมาตรฐาน
เห็นรางเลย
อีกนะเนี่ย
ตัวนี้หลังอ่อน
ถ้าเป็นงานสิบงานเนี่ยสี่ห้า
นะครับ แต่ถ้าคนที่รูปร่าง อ่ากระทัดรัดนะครับคอช่วงคอไม่ยาวแบบนี้ พอใช้หลังอ่อนเป็นไงครับชะเง้อครับ ชะเง้อเพราะว่าอะไรเพราะ คอเขาสั้นกว่านะครับมองไม่เห็นรางเขาต้องชะเง้อนั่นก็คือไม่พอดีนะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่ผมจะพูดวันนี้นะครับคือ ต้องให้มันพอดีกับร่างกายของเราไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนใช้แบบนั้น
อย่าไปยิงกัน
เราก็จะซื้อแบบเพื่อนนะครับคนเราร่างกายไม่เหมือนกันนะครับพอเพื่อนยิงแม่นเรากลับยิงไม่แม่นทั้งทั้งที่ปืนเหมือนกันนี่ก็คือ
อะไร
ประเด็นที่จะมาพูดก็คือความพอดีนะครับอยากให้เพื่อน
ไม่ยิงอยู่นะมันอ่ะ
ได้ด้ามปืนที่พอดีกับร่างกายของเพื่อนๆนะครับ เนี่ย
ยิงที่ไหน
ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของ หลังอ่อนนะครับเห็นไหมครับ slope จะเยอะนะครับ slope หลังรางมาหาพานท้ายจะเยอะ หลังอ่อนเป็นตัวคอยาวนะครับคอยาวพันท้ายยาว
ที่อยู่ที่หมาย
ตัวนี้ครับ หลังแข็งหน่อยพานท้ายมินิ สั้นกว่ากันเยอะนะครับ ต้องดูด้วยว่าเรา จะใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสได้มาเลือกเราก็ต้องรู้ว่าเรา จะใช้แบบไหนดีนะครับ สำหรับร้านช่างอุทัยเนี่ยจะมีทุกทรงนะครับมี มือสอดมีกำคอมีหลังอ่อนหลังแข็งมีครบนะครับมีครบเลย
เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นทรง sniper นะครับ
ละ
เป็นมือสอดเหมือนกัน sniper
ได้เลย
ตัวนี้ ก็จะหลังอ่อนนะครับเนี่ยครับ slope เยอะนะครับ slope เยอะตัวนี้ก็จะเป็นหลังอ่อนเนี่ย ยกมาเนี่ยมันก็จะพอดีสายตา สำหรับคนที่ช่วงคอยาวนะครับ ก็ต้องใช้หลังอ่อนแบบนี้นะครับ ถึงจะเหมาะถึงจะดีนะครับถามว่ายิงหลังแข็งได้ไหมยิงได้แต่ไม่ถนัดนะครับ
จริงป่ะ โอ้โห เอาเลขมาเถอะ
ก็จะเป็นกำคอล่องนิ้วอันนี้ก็จะเป็นอ่าผสมนะครับผสมผสานระหว่าง มือสอดคือว่าเรา คอคอปืนอ่ะจะค่อนข้างชันนะครับ ตัวนี้ก็หลังอ่อนนะครับนะครับหลังอ่อน พอดีสายตา ยกมาแล้วก็เห็นรางเลย อันนี้ก็จะให้ความสวย รูปทรงนั้นไม่ต้องไม่ต้องคำนึงครับถ้าเราชอบใจเราชอบสอดมือสอดเราก็ซื้อมือสอดนะครับใจเราชอบกำคอก็ซื้อกำคอ
นี้
ไม่มีว่ามือสอดแม่นกว่าหรือกำคอแม่นกว่าไม่มีครับมันอยู่ที่คนยิงครับ
กลัวมันจะ ดำแล้วก็ ปักหาง
แต่สำหรับผมอันนี้ก็ยังอ่อนไม่พอครับ <laughs> ผมเป็นคนคอยาวมากครับคอยาวมากคอยาวไหล่ลู่
เวลาหน้ามันติดอะ ติดแดงแทงหน้ามัน แต่ในนี้ผมก็ทำตึกนะผมว่า
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างของการเป็นด้ามด้ามด้ามสั้นครับยกยิงนะครับอันนี้เรียกว่าด้ามสั้นยกยิงสำหรับ
นอกจาก
ยิงเร็วนะครับยิงเร็วไม่มีไม่มีพันท้ายประทับ ยิงเร็วยกมาแล้วก็เห็นปลาเลยเห็นเห็นรางเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ หลักๆก็จะมีกำคอมีมือสอดแล้วก็มียกยิงนะครับสามอย่าง แล้วนี่ก็ ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ของท้าย อันนี้เรียกว่าแข็งแข็งเป๊กเลย <laughs> นะครับอันนี้เรียกว่าศูนย์เป็นปืนศูนย์ครับพานท้ายปืนศูนย์ หลังแข็งนะครับเป็นมือสอดหลังแข็ง นี่เลยครับ สายตาอยู่นี่ทำไมต้องแข็งนะครับเพราะว่าปืนศูนย์เนี่ย อ่าศูนย์หลังจะยกขึ้นมาเหนือรางค่อนข้างสูงครับ ด้วยระบบการทำงานของมันเพราะฉะนั้น ต้องใช้หลังแข็งมากๆตาเราก็จะมองไปเห็นศูนย์พอดีเพราะเราไม่ได้เล็งที่รางครับ เราเล็งที่ศูนย์นะครับมันก็ต้องเป็นหลังแข็งนะครับ ปืนศูนย์ต้องหลังแข็งแบบนี้ครับ แข็งเป๊กเลย ถึงจะดี ถ้าปืนศูนย์หลังอ่อนครับ ยิ่งต้องชะเง้อนะ ชะเง้อเยอะเกินไปก็ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะไม่พอดี อันนี้เป็นท้ายปืนศูนย์นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะได้รับความนิยมสูงนะครับ ปืนศูนย์ ปืนศูนย์ต้องแข็งๆแบบนี้นะครับ ครับก็พอเป็นอ่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เข้ามาเลือกซื้อปืนยิงปลานะครับว่าจะใช้พันท้ายพันท้ายแบบไหนดีนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆเลือกให้ได้พอดีกับร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ชอบยกยิงนะหรือว่าชอบกำคอเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าหลังอ่อนหลังแข็งนะครับ อย่าลืมตัวนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวท่าน ท่านเพื่อนๆจะรู้ว่าปืนที่เข้ามือนั้นเป็นยังไงนะครับถ้าเลือกได้พอดีกับร่างกายแล้วเราจะรู้ว่ายิง ยิงปลาโดนยิงปลาง่ายและยิงปลาแบบมีความสุขนะครับเพราะว่าปืนเข้ามือนะครับก่อนจะเข้ามือเราต้องได้ปืนที่พอดีกับร่างกายของเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อพานท้ายนะครับ เราดูพานท้าย ก็คือว่าวันนี้เจาะจงเฉพาะเรื่องพานท้ายเกี่ยวกับหลังอ่อนหรือหลังแข็งนะครับ เพื่อนๆใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้ ถ้าดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงพลลองเทสปืนไอตัว กำคอมินินะครับว่าเขาจะยิงกันยังไง ถ้าถามว่าพอดีตัวไหมก็คือไม่พอดีนะครับลุงพลก็บอกว่าไม่พอดีสั้นไป อึบ ระยะประมาณ หกเมตรห้าหกเมตร ไม่ต้องประทับนะครับประทับไม่ได้ เพราะว่าไม่ถึงแก้มไม่ถึงไร ลุงพลยิงโดนโดนป่ะ
โดนเดี๋ยวปวดแป้ง
โดนแต่ไม่เข้าขวดขวดนั้นเหนียวอีก เดี๋ยวผมลองมั่งครับ ผมชักเท่าไหร่เนี่ยชักหกสิบโอ้
ยกได้
ห้ามนะครับไม่โดน <laughs> เดี๋ยวนัดนี้ให้ปืนเจ้าของ เจ้าของเขายิงปืนตัวเองนะครับ
โอ้โห พูดพูดให้ด้วย
อ่า นี่นี่ครับนี่เขาเรียกว่าปืนเข้ามือคือว่าใช้จนชำนาญ แล้วก็พอดีตัวเขานะครับ